สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ห้องแล้วนะครับ วันนี้เมื่อกี้เนี่ยเราเลิกงาน 5 โมงเย็นใช่ไหม แต่ว่าเราออกจากออฟฟิศเนี่ยประมาณ 5 โมงกว่าๆ เพราะว่ามีคนไข้เข้ามานะครับ แล้วเราก็บิดรถด้วยความเร็วแสงนะครับ ประมาณ 6 โมง 5 นาทีนะ เราก็มาถึงตลาดนัดแถวหอพัก คือด้วยความที่หลายๆ คนก็แนะนำใช่ไหมครับ ว่าให้ซื้อวิตามินรวมมากินนะครับ เราก็ซื้อแล้วนะครับ มัลติวิตามินนะครับ 30 แท็บนะครับ 250 บาท ก็คือร้านขายยาใกล้ๆ กับที่ทำงานนั่นแหละนะครับ เราก็เดินไปแล้วก็ปรึกษาเภสัชนะครับ ก็ได้มา เขาก็มีให้เลือกหลายตัวนะครับ เราก็เลยถามว่า เอ้า แล้วตัวนี้กับตัวนั้นมันต่างกันยังไง เขาก็เลยบอกว่าตัวเนี้ยมันราคาถูกกว่า แต่ว่ามันมีความเข้มข้นของวิตามินเนี่ยที่เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนั้นก็อาจจะดังแค่ชื่อยี่ห้อเฉยๆ ประมาณเนี้ย เราก็เลยเอาตัวนี้มานะครับ ก็จะลองกินดูนะครับ เผื่อมันช่วยในการนอนหลับพักผ่อนกับเรานะครับ จริงๆ เราก็มียาคลายเครียดนะ เพราะว่าเราเครียดบ่อย เราก็จะกินยาคลายเครียดก็ทำให้หลับง่ายขึ้นนะครับ แต่เราก็วิตามินละกันนะครับ ทีนี้พอมาถึงห้องแล้วทำยังไงต่อเอ่ย วันนี้ก็มีงานที่ต้องทำนะครับ ตอนนี้กำลังเปิดโน้ตบุ๊กอยู่นะครับ เตรียมทำงานต่อ ทำงานวันละ 85 อย่างนะครับ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นก็คือทำงานประจำนะครับ หลังจากนั้น 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มก็คือทำงานเสริมนะครับ ต้องบอกว่าเดือนนี้ครับ ตามตารางนะครับ นี่ตารางงาน ถ้าสังเกตไม่มีวันหยุดนะครับ ตารางงานเต็มทุกวันนะครับ อีเวนต์เยอะมากนะครับ อีเวนต์เยอะแบบ โอ้ ทำงานน่าจะได้วันละ 300,000 เนี่ยนะครับ เราก็ทำไปเถอะเนาะ เพราะว่าเราจน ถ้าเรารวยเราก็จะเลิกทำงานสักครึ่งปี แล้วถ้าเรามีไฟเราขยันเราก็จะกลับไปทำงานต่อนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาครึ่งชั่วโมงในการที่เราจะกินข้าว แล้วก็เตรียมที่จะทำงานต่อนะครับ ถามว่ากินได้ไหม ได้ เพราะว่าเรามีความสามารถในการกินข้าวที่เร็วมากๆ แล้วเราก็เชื่อว่าบุคลากรทางการแพทย์หลายๆ ท่านก็มีความสามารถในการกินข้าวเร็วเช่นเดียวกันนะครับ เราต้องบอกว่าเราเป็น รด. เก่า เราเรียน รด. มานะครับ ถึงแม้ว่าจะเรียนแค่ปีเดียวก็คือเรียนเหมือนกันนะ แล้วก็เราคือกินข้าวด้วยความรวดเร็วนะครับ หลายๆ คนจะทักท้วงว่าทำไมรีบกินไปทำไม เดี๋ยวมันติดคอ ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็วันนี้เราต้องมาลุ้นดูว่าโน้ตบุ๊กเราจะค้างหรือเปล่า ถ้ามันค้างก็คือเจ๊งไทยสงฆ์นะครับ ก็คือเรียบร้อย <laughs> ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวกินปลาก่อนแล้วกันที่รักนะครับ เดี๋ยวเรามานั่งทำงานต่อนะครับ <laughs> ทำงานวันละสี่อย่างห้าอย่างที่รัก จะบ้าตาย แต่เราก็ยังอยากได้งานเสริมนะครับ คลินิกใครเปิดรับพนักงานพาร์ทไทม์ตอนเย็นทักมาได้นะครับ พิกัดอำเภอเมืองโคราชนะครับ อินบ็อกซ์ได้นะครับ ของานเสริม บ๊ายบาย